กว่าถูกต้องค่ะอุ้ยพี่นี่
เออ
FC แล้วเนี่ย
รักแท้เออรักแท้
FC
รักแท้หน้าตาเป็นไง
2 ปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมี
หรือว่ามีคนคุย
ตลอด
เข้ามาแต่มันแบบ
ไหมคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนคุยมันมีไหมเนาะ
เออ
พิรุธเลย
ก็คุยกับพ่อกับแม่
เออ
คุยกับน้องชายนี่คุยกับพี่ๆคุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก
เออ โอ้
คุยกับพี่ๆนักข่าว
เออ
ตอบไม่ได้สาระเลย
แล้วแฟนล่ะแฟน
เออแฟน
2 ปีที่ผ่านมามันยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะรักแท้มันหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยเพราะเราไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไงเราก็เลยได้เล่นแต่ตามหา
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
25ค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
อุ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเคยพูดเหรอคะ
เคยพูดว่าอายุ25จะเปิดตัวแฟนว้า
เออ
35หรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่คือบางทีอ่ะวันนี้